สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวริน Channel เช่นเคยครับผมวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมาดูวิธีการเข้ากลุ่มบินนะครับว่าเขาทำกันยังไงนะครับมีรายละเอียดอะไรบ้างติดตามกันในคลิปเลยครับผมก่อนจะรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ช่องบ่าวริน Channel ด้วยนะครับผมจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูวิธีการเข้ากลุ่มนะครับกลุ่มบินนะครับผมหลังจากที่เราทราบเลขลำดับของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับเจ้าหน้าที่เขาจะให้เราเข้ากลุ่มบินนะครับให้ทุกคนเช็คเลขลำดับของตัวเองให้ดีครับว่าเราบินวันไหนนะครับสายการบินอะไรนะครับผมแล้วเจ้าหน้าที่เขาจะแจ้งผ่านทางกลุ่มเราสัมภาษณ์งานครับจะมี คิว อาร์ code ขึ้นแบบนี้เลยนะครับเขาจะแจ้งเราทางกลุ่มกลุ่มสัมภาษณ์งานนะครับมี คิว อาร์ code เรียบร้อยครับเข้าเหมือนเดิมครับเหมือนเราเข้ากลุ่มครั้งแรกนะครับสแกน คิว อาร์ code นะครับหลังจากนั้นก็ส่ง โอ พี อี ซี ให้เจ้าหน้าที่เขาอนุมัตินะครับการเข้ากลุ่มบินนะครับผมต้องรอให้เจ้าเจ้าหน้าที่เขาอนุมัติก่อนนะครับหลังจากเจ้าหน้าที่อนุมัติเป็นที่เรียบร้อยนะครับจะเข้ามาเป็นหน้าตาแบบนี้ครับนี่คือกลุ่มบินนะครับกลุ่มบินก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับห้ามคุยกันนะครับเวลาเข้าไปในกลุ่มบินนะครับมันจะทำให้ช้านะครับเจ้าหน้าที่อาจจะให้เราไปรอบเก็บตกก็ได้นะครับต้องรอให้ทางแอดมินเขาแจ้งอย่างเดียวนะครับยังไงก็ทำเป็นขั้นตอนไปเรื่อยๆนะครับหลังจากที่เจ้าหน้าที่แอดมินแจ้งมานะครับจะมีบอกว่าให้แจ้งค่าโอนตั๋วเครื่องบินนะครับก็อาจจะมีรายละเอียดตามข้างข้างในนี้นะครับก็จะมีหน้าตาแบบนี้การโอนเงินตั๋วเครื่องเครื่องบินนะครับแต่ละเที่ยวบินราคาตั๋วไม่เท่ากันนะครับผมจะมีอยู่สองสายการบินครับบินตรงและไม่บินตรงนะครับหลังจากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่เขาจะแจ้งให้เรานะครับโอนเข้าไปบัญชีนะครับค่าตั๋วเครื่องบินก็จำนวนแต่ละไฟล์บินไม่เท่ากันนะครับก็จะมีเท่านี้นะครับที่ผมมาเช็คดูดูเช็คดูดีๆนะครับก่อนเราจะโอนตังนะครับผมว่าราคาเท่าไหร่หลังจากนั้นนะครับเขาก็จะแจ้งจำนวนเต็มของเรามาว่า ให้เราโอนเท่าไหร่นะครับ โอนแล้วเขียนเลขลำดับเลขเขียนชื่อนามสกุลในสลิปด้วยนะครับ จะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้ครับ ถ้าเราโอนนะครับ อย่าลืมนะครับให้เราเขียนเลขลำดับของเรานะครับ อย่างเช่น หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่แปดเก้า นะครับ แล้วก็เขียนชื่อเรานะครับ นามสกุลนะครับ ให้ทำเป็นลักษณะแบบตัวอย่างแบบนี้นะครับ ทางเจ้าหน้าที่เขาแจ้งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ จะเป็นกำหนดการและประมาณค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับแรงงานไทยที่จะไปทำงานเกษตรกรในประเทศอิสราเอลนะครับ จะจะมีวันเวลากำหนดนะครับ วันบินผม สามสิบเอ็ด นะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ แล้วก็วันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด วันบินจริงนะครับ ก็ รายละเอียดเขาจะแจ้งเราทางในกลุ่มบินนะครับ ว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะครับ หลังจากนั้นนะครับ กระเป๋าเดินทางนะครับ เจ้าหน้าที่เขาจะแจ้งเรานะครับ กระเป๋าใบใหญ่นะครับ ไม่เกิน สามสิบสอง กิโลนะครับ ใบเล็กนะครับ ไม่เกิน แปด กิโลนะครับผม กระเป๋าสะพายนะครับ หรือคาดเอวนะครับ ไม่เกิน สอง กิโลนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ถ้าใคร อยากได้เพิ่มนะครับ ใบละ สามพันหกร้อย นะครับ อีกตัวหนึ่งใบนะครับผม และหลังจากนั้นครับ เอกสารและค่าใช้จ่ายติดตัวมาในวันบินนะครับ เงินสดนะครับ ติดตัวมาตามสะดวกนะครับผม ผลตรวจ เอ ที เค นะครับ หรือว่าแบบทางเดินหายใจนะครับ แล้วก็บันทึกข้อมูลการรับวัคซีนนะครับ ก็อาจจะมีข้อมูลตามนี้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ให้แรงงานทุกคนนะครับ เดินทางมาเตรียมปากกาเพื่อมาเซ็นเอกสารและลบความผิดติดตัวมาด้วยนะครับ มาเซ็นใบเอกสารที่กรมแรงงานนะครับ หรือว่ามาเซ็นเอกสารสัญญาจ้างที่สนามบินนะครับผม ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปจนจบนะครับ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ